ทายแล้วทายอีก <laughs> สะออนจักไฉไหม <laughs> แต่ว่ามันงาม แล้วก็หอม มีเป็นป่าเลยตรงนี้ ตรงอื่นก็ไม่มีนะป่านะ มีเฉพาะตรงนี้นะ แล้วก็ต้นใหญ่ใหญ่ต้นนี่ต้นยางใหญ่เลยต้นนี้กำลังออกดอกขาวเต็มเลย โอ้ยยังยังงามสะออน แต่ว่ามีแต่ตรงนี้ ไม่เคยเห็นมีตรงอื่นมีแต่ตรงนี้อุ้ยยังงามเลยนู้นในป่าดู ขาวกุเลย ยังงาม จะกินได้ไหมป้าใช่แบบที่ป้าบอกไหมว่าแค่แค่น่ะ
ดอกโรบิเนีย ดอกแคฝรั่งจ้ะ โอ้ยโอ้ยมาฮักไว้มันละลูกมันใหญ่โพด ไว้หล่วงเลย มันคนละพวงกันนั่นน่ะ
พอไหมหรือว่าเอาอีก
นู่น เอาเอาพวงนั้นหน่อย
นั่น
เออถึงไหม นู่นก็ได้ข้างหน้านู่นก็มีอีกลูก ได้ได้ที่ใช่ลูก <laughs> จะ หล่นพวงยังใหญ่ <laughs> เออไม่มีแมงตอนค่ำมันยังไม่บานนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวดูตรงก่อน ดอกโรบิเนีย ดอกแค่ฝรั่ง หอมหอม เดี๋ยวให้โอลีเอามาดูใกล้ๆ มา นั่นพวกนั้นเอาเลย
ไหน
นั่น
เนี่ย
อือ โอเดตส่ง งามงามด้วย